สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมคุยกับยายบุญครับ ยายบุญครับ เราเป็นคนเดียวครับ ที่ว่าฝันได้ทั้งบนทั้งล่าง 17 ล่าง 16 บน จ้างให้จะได้กระโบออกครับ ซึ่งผีบอกเลขยายบุญคือ 731 เนาะ ตัดเล่นมันก็มี 17 ครับ แล้วก็เป็นเลขที่ยายบุญชอบคือ 961 916 ซึ่งเป็นเลขทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ยายบุญเพิ่นก็บอกครับงวดนี้ ถ้าหากว่ามีเงินซื้อรวยแล้ว อันนี้คือเป็นคำพูดของยายบุญนะแม่นครับ มีเงินซื้อได้เป็นล้านเพิ่นว่าบ่แม่นว่ารวยแล้ว มีเงินซื้อได้เป็นล้าน หมายถึงว่างวดที่ 16 พฤษภาคม 67นะอันนี้คือเป็นคำพูดของยายบุญ ถ้ามีเงินซื้อน่ะได้เป็นล้าน โอ้จังแม่นคุยแต่น้อมันว่า <laughs> อันนี้คือเป็นคำพูดของยายบุญนะครับ เพิ่นบอกเองออกจากปากยายบุญ เพิ่นว่าทำไมถึงกล้าพูด เพิ่นฝันว่าเงินน่ะ ในธนาคารเนี่ยมีเป็นล้าน ถ้ามีเงินน่ะได้เป็นล้าน แต่มันเป็นลักษณะของความฝัน หลังจากที่เลขออกแล้วครับยายบุญมันมาฝันว่าเพิ่นเนี่ยไปตลาด เพื่อที่จะไปถอนเงิน ปกติถอนเงินครับมันมีอยู่2แบบ 1 กด ATM 2 ไปเบิกผ่านเจ้าหน้าที่ธนาคารเนาะ แต่ในความฝันเนี่ยคือยายบุญแกบอกว่าแกมีบัตร ATM เพื่อที่จะไปกด ซึ่งเรื่องจริงครับยายบุญเพิ่นอยากเป็นคนเฒ่าเนาะ เฒ่าเติบแล้วครับ บางคนครับจำเลขไม่ได้ก็เขียนเลขในท้ายบัตรแม่นบ่ครับ แต่ยายบุญครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เขียนตัวเลขในท้ายบัตรหรอกกลัวไปเฮ็ดบัตรเสียก็เลยไม่กล้าเขียน นี่คือเรื่องจริง แต่ในความฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะได้ไปกดเงินอยู่ที่ธนาคาร แล้วตัวเองนี่คือจำรหัส ATM ไม่ได้ในความฝัน ยืนแต่พอโดนหนึ่งกดบัตรเข้าไปมันก็เด้งออกกดบัตรเข้าไปก็มันเด้งออกก็กดแล้วมันก็บ่แม่นกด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 แล้วก็กดบ่ถูกบัดนี้กดนานมากแต่กดเท่าไหร่ก็กดหมายเลขบัตร ATM ไม่ถูกสักที นานมากครับเพิ่นว่าในความฝันบัดพอกดไปกดมาครับ ยืนอยู่ว่าซั่นฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แห้งบัดนี้สักพักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งย่างมา มีผู้หญิงคนหนึ่งย่างมาว่าซั่นยายยายยายมาหยังมีผู้หญิงครับเดินมาถามยายยายก็บอกว่ากูมากดเงิน พูดอย่างนี้นะครับในความฝันบอกว่ากูมากดเงิน แล้วก็มองหน้าผู้หญิงคนนั้นครับแกก็ตกใจ แกก็อุทานไปว่าเอ้า ประมาณนั้น มึงตายแล้วมึงขึ้นมาอยู่นี่ นี่คือคำพูดของยายใบ ผู้หญิงคนนั้นครับไม่ใช่ใครครับเป็นหลานของยายใบเองครับ บ่แม่นเป็นหลานของยายบุญ สื่อแต่ละคนครับแปลกๆยายบุญครับ เพิ่นบอกว่าเอ้า มึงตายแล้ว มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ซึ่งหลานสาวครับ ไม่ได้ตอบอะไรครับบอกแค่ว่า ยายมาเฮ็ดหยังว่าซั่นยายก็ตอบว่ากูมากดเงิน แล้วยายก็มองหน้าก็เลย อุทานขึ้นว่าเอ้ามึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่มึงตายแล้ว ซึ่งหลานก็ไม่ตอบหลานผู้หญิงครับก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วก็จับมือยายครับไปกดตังค์ แล้วก็บอกรหัสกับยาย บอกรหัสยายครับว่าให้ยายกดเลขอะไร ซึ่ง ยายจำแม่นคาหูเลยครับว่าหลานน่ะบอกเลขอะไร คือปัจจุบันเลข ATM มันมีทั้งหมด6ตัวกันป่ะครับ ซึ่งหลานก็บอกเลขบัตร ATM กับยาย6ตัวเหมือนกันครับในความฝัน หลานสาวบอกเลขบัตรกับยายคือเลข 9 9 9 9 9 1 9 9 9 9 9 1 นี่คือหลานบอกยายบุญ ยายบุญก็กด 9 9 9 9 9 1 ฟึดเข้าไปครับ มันก็ใช้ได้ บัตรยายบุญครับเห็นครับเห็นเงินในบัญชีครับเยอะมาก เงินมีเป็นล้านๆว่าซั่นแต่บ่ฮู้ดอกว่าเงินมีจักบาทครับแต่ว่าแกบอกว่าเงินมีเป็นล้านๆหลังจากนั้นครับ ยายบุญแกก็ไม่ได้กดตังค์หรอกครับแกก็เห็นเงินครับแกก็ตกใจตื่นก่อนเห็นเงินหลายครับในบัญชี นี่ครับคือความฝันของยายบุญ ฝันว่าได้ไปกดตังค์แต่จำรหัส ATM ไม่ได้แต่เจอหลานสาวแต่ว่าหลานสาวตายไปแล้วครับ ก็เลยหลานสาวบอกรหัส ATM 999991นี่อันนี้คือเรื่องจริงครับปัจจุบันเนี่ยบางคนครับใส่รหัสบัตร บ่ยากหรอกเห็นบ่ครับหญิงคนแก่ครับใส่รหัส อันไหนเลี่ยงกันง่ายๆครับยายบุญแกก็999991ครับก็กดได้ แต่หลานสาวของยายบุญครับอายุคนที่เสียชีวิตไปคืออายุ36ปีเองนะครับ แต่เรื่องจริง หลานสาวครับยังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายแต่ในความฝันจะได้บ่ฮู้คัน บอกว่าหลานสาวตาย นะครับนี่คือที่ไปที่มาของความฝัน แต่ว่ามันแปลกมันที่ ถ้าคิดได้หลายแบบเลยครับคิดหลายแบบว่าตัวเลขมันจะมาเกี่ยวกับบัตร ATM ไหม หรือว่าตัวเลขจะมาเกี่ยวกับอายุของหลาน แต่ว่าหลานสาวยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่าฝันว่าหลานสาวตายอายุ36หรือจะมา036หรือเปล่า ครับเนาะ036แต่ว่าเขายังไม่ตายนะหรือจะเป็น136หรือเปล่านี่คือความคิดของยายบุญ36ก็จริงถ้าตายก็036แต่ถ้ายังไม่ตายก็คือ136อันนี้คือที่ยายบุญแกบอก แต่รหัส ATM ครับคือ999991โบแน่ได้ครับเด้อลองไปหาซื้อไว้ก็ได้ครับขนาดรางวัลที่5ยังออก4666666เลยครับ งวดนี้ก็อาจจะออก99991ก็ได้ ผม บ่แม่นผมเนี่ย เคยมีงวดหนึ่งครับรางวัลที่1ออกเลข999997เห็นไหมครับ งวดนี้อาจจะออก99991ก็ได้ ถ้าว่าเป็นอย่างคือจำได้ทำไมอย่าจำไม่ได้ล่ะเลขมันแปลกแค่เลย99991รหัส ATM ครับ แต่ว่าบัตรพอกดเข้าไปครับเงินในบัญชีมีเป็นล้าน ไม่แน่ครับแต่ผมเนี่ยคนหนึ่งน่ะจะไปซื้อไว้เลย99991เนี่ย เพื่ออาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้เพราะว่าทำไมเพราะว่า <coughs> กดแล้วมันถูก แล้วกดเข้าไปมันมีเงิน หลายล้านมากอยู่ในบัญชีนี่มันอาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้ เห็นไหมครับลองมึงก็ได้ ผมแหละคนหนึ่งครับจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เหมือนกันนี่9999991นี่ ผมได้บซื้อผมเป็นยังครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไปซื้อแล้วล่ะ ยายบุญบอกว่าโว้ยถ้ามีเงินนี่ เป็นล้านว่าซั่น เดี๋ยวระหว่างอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะคำบอกเลย มีเงินซื้อได้เป็นล้าน นะครับ ก็บอกคือให้ไหน น่าจะใช่ครับไปซื้อไว้ครับ99991ไม่แน่ครับอาจจะออกเลขตรงนี้แล้วก็ เงินเนี่ย เราอาจจะได้เงินก็ได้ลอตเตอรี่นะครับเนาะเราเบิ่งครับ16พฤษภาคม67ขอให้ทุกครับโชคดีกันมานซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชคใหญ่ๆขอบคุณยายบุญแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับผม